เพื่อที่จะได้อีกสิ่งหนึ่ง คุณก็จะต้องล้มเหลวเป็นร้อยๆครั้ง เพื่อที่จะประสบความสำเร็จเพียงแค่ครั้งเดียว คุณจะได้เรียนรู้ก็ต่อเมื่อคุณล้มเหลวเท่านั้น และเมื่อคุณล้มเหลวมันก็โอเคค่ะที่คุณจะเครียด มันโอเคมากเลยอะที่คุณจะร้องไห้ แล้วอาจจะวิ่งกลับบ้านก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็ตาม คุณต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้นะคะ คุณจะต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ อย่างคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ พวกเขาก็เคยผ่านการล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนค่ะ ผู้คนมากมายหยุดเพียงเพราะว่าพวกเขาล้มเหลว ใช่ทุกคนเนี่ยเคยล้มเหลวกันทั้งนั้น แต่จงล้มเหลวต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันคือมันคือเครื่องมือที่มีพลังมากที่สุดที่คุณจะสามารถมีมันได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้มันยังไง คุณจะใช้มันในการที่จะผลักดันให้คุณนั้นเดินต่อไปข้างหน้าหรือเปล่า คุณจะใช้มันกดดันตัวคุณเองให้อยู่กับความสิ้นหวัง ถึงทุกๆคนที่กำลังเจอมรสุมชีวิตนะคะ ขอบอกอะไรคุณอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่คุณจะต้องผ่านไปก็คือจงอย่าสนใจมัน จงอย่าสนใจมัน ปล่อยให้มันผ่านไป มันก็เป็นแค่สัญญาณว่า ความฝันมันกำลังจะมา ความฝันมันกำลังจะมานะคะ มันไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ จะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ปี ถ้าชีวิตของคุณมันยังเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าปัญหาอะไร คุณก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นมากพอในตัวของคุณเอง การที่เราจะเป็นที่สุดของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องล้มบ้าง คุณจำเป็นที่จะต้องล้มบ้าง เพื่อที่จะได้รู้ว่าคุณมีแรงแค่ไหนที่จะกลับมาลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณล้มแล้วลุกแล้วคลุกคลาน ถ้าคุณล้มลุกคลุกคลานนะคะ และคุณก็ตะเกียกตะกายจนกว่าคุณจะกลับมายืนขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง คุณจะรู้ว่าหลุมที่ทำให้คนหล่นลงไปหลุมเดิมนั้นมันจะไม่สามารถทำให้คุณล้มลงได้อีกในรอบที่สองอย่างแน่นอน ถ้าคุณมีความอดทนมากพอ ชีวิตก็จะให้รางวัลที่มันคุ้มค่าแก่คุณแน่นอน แล้วถึงตอนนั้นนะคะ ความฝันมันก็จะกลายเป็นความจริง ฉะนั้นแล้วคุณจะต้องล้มให้มากๆ คุณจะต้องล้มให้มากๆ เพื่อที่จะได้รู้ว่าความสำเร็จนั้นแท้ที่จริงแล้วมันเป็นยังไง มันคือบททดสอบว่าคุณคู่ควรกับความฝันของคุณหรือเปล่า ขอแค่อย่าหยุดพยายาม แล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่มันเข้ามาในชีวิตนั้น นั่นก็คือช่วงเวลาที่วีรบุรุษและผู้ยิ่งใหญ่ถูกสร้างขึ้นมา สิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาทำตอนที่มีความสุข แต่มันเป็นช่วงเวลาของความทุกข์ต่างหากนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ที่มันจะเลื่อนระดับของตัวเองในเวลาที่แสนจะยากลำบาก แล้วก็ทำให้พวกเขากล้าหาญมากยิ่งขึ้น ฉะนั้น ทุกๆคนเวลาที่ยากลำบาก มันไม่ทำให้รู้สึกดีแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณมีความคิดว่าตัวเราจะใช้อะไรได้ อะไรคือสิ่งที่เราจะต้องประสบพบเจอ และเราจะสามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแรงผลักดันได้ยังไง ความคิด จิตใจ จิตวิญญาณ และร่างกายของเราจะพัฒนาได้แค่ไหน จงพูดกับตัวเองทุกวันนะคะว่ามันสามารถเป็นไปได้ มันสามารถเป็นไปได้ เราสามารถทำได้ เราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหนก็ตาม ไม่ว่ามันจะแย่ยังไง เราต้องทำให้ได้ แม้ว่าหลักฐานที่จะมายืนยันเรื่องนั้น จะไม่มีก็ตาม จงพูดกับตัวเองเสมอนะคะว่า มันเป็นไปได้ มันไม่มีพลังอำนาจไหนที่ยิ่งใหญ่ไปมากกว่าการตัดสินใจของจิตวิญญาณ ฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เราจะไม่ยอมให้มันมาทำร้ายเราอีก เราจะไม่ยอมให้มันทำให้เราล้มลงอีกอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครกำลังเจอปัญหาอยู่นะคะ ปัญหานั้นมันไม่ได้อยู่กับคุณถาวร ความเจ็บปวดของคุณก็จะไม่อยู่ถาวรเช่นกัน คุณจะต้องยิ่งใหญ่มากกว่าความเจ็บปวดของคุณ คุณมีดีมากกว่านั้น จงใช้สิ่งที่เจออยู่ณตอนนี้ทำให้เราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เราสามารถมองมันเป็นความทุกข์และก็ความยุ่งเหยิงได้ หรือว่าเรามองมันเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองก็ได้เช่นกัน ผู้เคราะห์ร้ายจะมองปัญหาเป็นปัญหา แต่ผู้นำจะใช้ประโยชน์จากมันให้เป็นความท้าทาย และก็มองมันให้เป็นโอกาสใหม่ๆในการก้าวต่อไปข้างหน้า ส่วนกุญแจที่สำคัญก็คือศรัทธาของเรานั่นเองนะคะ จงรักษาศรัทธา จงรักษาศรัทธาว่าคุณจะเป็นมากกว่าผู้พิชิต จงรักษาศรัทธาว่าเราจะมีพลังที่จะคว้าชัยชนะจากสถานการณ์ที่แสนจะแย่และเลวร้าย และตอนนี้สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนเลยก็คือ จงอย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะคะ จงอย่ายอมแพ้ จงอย่ายอมจำนน สถานการณ์ที่เจออยู่ณตอนนี้มันอาจจะแย่ มันอาจจะแย่เกินกว่าที่จะสามารถรับได้ แต่ก็ขอให้คุณทุกคนอดทนต่ออีกนิดนึงค่ะ ก้าวต่อไป และในวันหนึ่งคุณจะก้าวผ่านความเจ็บปวดและอุปสรรคนั้นได้อย่างแน่นอน และเมื่อคุณผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ รางวัลที่คุณจะได้นั้น มันจะงดงามและคุ้มค่าอย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญก็คือ อย่ายอมแพ้นะคะ มีผู้คนแล้วก็มีสิ่งต่างๆมากมาย ที่จะพยายามทำให้คุณนั้นล้มลง บางอย่างอาจจะผิดพลาด และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นมันก็ง่ายมากเลยนะคะ ที่จะพูดว่าฉันพอแล้ว ฉันจะไม่สู้ต่ออีกแล้ว ซึ่งคุณจะทำแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่คิดว่าไม่ดีนะคะ คิดว่าเราควรที่จะก้าว ก้าวต่อไปเพื่อที่จะสู้กับมัน เผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม และคุณ คุณห้ามล้มเลิกเป็นอันขาดนะคะ ห้ามล้มเลิกเป็นอันขาด และถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่า ชีวิตของคุณอยู่ในที่ที่ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว แล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่าหาทางออกไม่เจอ มันจะเป็นสิ่งที่เยี่ยมมาก ในเมื่อคุณอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วเนี่ย ทางเลือกของคุณก็จะมีแค่ทางเดียว ก็คือการหาทางปีนกลับขึ้นไป และนั่นก็หมายความได้อีกนัยหนึ่งว่า มันจะต้องยากลำบากอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังเผชิญต่อไป มันจะลำบากยากเย็น มากกว่าสิ่งที่คุณจินตนาการเอาไว้ แต่ว่าพายุที่คุณกำลังเผชิญนั้น จากมุมมองของคุณแล้วมันก็เหมือนกับว่า พายุนั้นมันกำลังทำลายล้างโลก ซึ่งนั่นมันไม่จริงเลยนะคะ ความจริงก็คือพายุที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้น มันกำลังล้างวิสัยทัศน์ของคุณในการมองมันออกไป มันยากนะคะที่จะมองผ่านจนคุณรู้สึกว่าพายุนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะต้องเจอ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ และพายุนั้นจะไม่คงอยู่ตลอดกาล แต่ตัวคุณเองก็จะออกมาจากพายุนั้นได้ และเมื่อคุณออกมาได้แล้ว คุณก็จะเห็นแสงสว่างของดวงอาทิตย์อีกครั้งหนึ่ง แต่ณวินาทีนี้คุณกำลังพยายามอยู่ คุณกำลังต่อสู้ คุณกำลังถูกหล่อหลอมจากความเจ็บปวดและประสบการณ์ทั้งหมด ซึ่งมันก็คือบททดสอบนะคะ ขอแค่อย่ายอมแพ้ ขอแค่อย่าล้มเลิก จงกัดฟันและก็ต่อสู้กับพายุที่กำลังโหมกระหน่ำเข้ามา จงต่อสู้กับความเจ็บปวดทั้งหมดที่ต้องเจอเพื่อที่จะสู้อีกครั้งหนึ่ง ในแบบที่แข็งแกร่งขึ้น ในแบบที่ดีขึ้น จงเป็นนักสู้ เป็นผู้รอดชีวิต เป็นผู้พิชิต เป็นอิสระจากพายุนั้น เป็นอิสระจากความมืดมิด เป็นอิสระ ชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ยากนะคะ แต่คุณรู้อะไรไหมคะ ชีวิตนั่นมันคือชีวิตเดียวที่คุณจะมี ฉะนั้นจงใช้ชีวิตในแบบที่ตอนสุดท้ายของคุณจะสามารถมองย้อนกลับไปได้ แล้วก็สามารถพูดอย่างภูมิใจกับตัวเองได้ว่า นี่แหละคือชีวิตที่เราตามหา ถ้ามีโอกาสได้ใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฉันก็จะเลือกเส้นทางนี้เหมือนเดิม